ก็หนึ่งต้องขอบคุณพี่มากๆเลยครับที่มาเป็น guest ให้ผมนะครับผม
ใกล้ๆก็ได้นะพี่ไม่กัด อยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยขอกอดทีนึงแบบแน่นๆได้ไหมครับพี่
สุดยอดมากเมื่อกี้ ดูข้างหลังที่เต้นแบบโอ้โหผมแบบ ชีวิตคนเราเราต้องเต้นกันขนาดนี้เลยใช่ไหม ขนาดผมขึ้นบันไดเมื่อกี้นะเนี่ยหอบเลย ผมนับถือทั้งสองคนมากนะทั้งสองคนเก่งมากส่งเสียงให้เขาทั้งสองคนเลย
ครับผม อยากรู้ไหมว่าความเชื่อมโยงคือยังไง ความเชื่อมโยงมันคือเพลงที่พี่ทีเจโปรดิวเซอร์ให้เนี่ยก็คือเพลงง้อและเพลงเหนื่อยหน่อยนะ
ครับ
นี่ตบมือให้เขาหน่อยได้ไหมครับคนนี้คือ ผู้สร้างสองเพลงนี้เลยนะครับที่กำลังที่โชว์ไปเมื่อตะกี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับผมมีพี่เป็นแรงบันดาลใจในการแบบแรปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ฟังตลอดเลยอยากใส่ cover ไปเตะน้อง พี่การที่พี่ร้องแบบนั้นอ่ะผม พี่ร้องผมคิดว่าพี่ร้องได้ยังไงมันแบบมันทั้งเท่มันทั้งแบบ เฟี้ยวมันทั้งยังไงก็ไม่รู้อะพี่
อยากลองไหม
โอ้ มันจะดี
สักรอบไหมลองดูไหม
อ๋อ
มีใครอยากได้ยินโฟร์ทร้องซุปเปอร์ไซย่าบ้าง
โอ้มันจะหยาบคายไปไหมพี่มามีจะรับได้ไหม เดินทาง อยากใส่ข้อมือก็ไม่ตีนะ
ก็ นั่นแหละขอบคุณมากแล้วก็ เพลงง้อนะครับก็ยินดีด้วยล้านวิวแล้ว
เฮ้ยครับโอ้ย
สุดยอดมาก
ใช่ล้านวิวแล้วครับผม
ขอยินดีกับเจมีไนน์ด้วย Someone Like Me ก็ล้านแล้วใช่ไหมฮะก็สุดยอดมากเลยทุกคนน่ารักมากเลยนะครับ
ไหนๆเนี่ยเพลงง้อเนี่ยล้านวิวแล้วเนี่ยพี่มาเต้น TikTok กับผม
อ๋อก็คือเอาโปรดิวเซอร์มาเต้นเลย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวรบกวนนะ คนข้างหน้านะตัดลง TikTok เลย
มาเรามาเดินมาด้วยกันตรง
โอ้ย
สอนเต้นสอนด้วยสอนด้วย
จริงเหรอพี่จะเต้นจริงเหรอผมพูดเล่นๆเฉยๆโอเค
เอาดิ ถอดนะ
มันจะเป็นถ้าอ๋อผมไม่ต้องสอนร้องแล้วพี่แต่ง มันเป็นหน่วยใจความอย่างเงี้ยครับถ้าฉันไม่รัก
โอเค
ฉันจะ ไม่ง้อ อันนี้ก็อีกครับ ไม่งอนถ้าเธองอนฉันจะไม่ยอมแล้วก็อันนี้แค่เก็บแค่นี้ก็แบบอะไร
ผมว่าแค่นี้น่าจะดีกว่านะฮะเพราะว่า
เฮ้ย
อย่างที่บอกนะฮะเรื่องการเต้นผมให้ทั้งสองคนดีกว่านะฮะแต่ว่า มีเรื่องอยากจะฝากนิดนึงนะฮะไหนๆก็ปกติผมไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่บ่อยนะครับไม่ค่อยเจอผู้คนเยอะๆอย่างนี้นะครับผมก็
เออ
ฝากคอนเสิร์ตใหญ่ของผมด้วยนะฮะวันที่ 28 กันยายนนี้นะครับผม
ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ไปดูครับผมถ้าผมว่า
ฝากสองคนไปดูด้วยนะวันที่ 28 กันยายนนี้ที่ M Sphere นะครับ UOB Live นะครับผมก็ถ้าใครอยากเห็นก็ไปดูกันได้นะครับผมก็ ให้ตั๋ว VIP โฟร์กับเซมเรียบร้อย
โอ้ยขอบคุณ กี่
เอาไปขายต่อ
เอาไงต่อ
ไม่ โอเคพร้อมไหม
พร้อมครับ
วันนี้เราจะได้ยิน โฟร์ทร้องเพลงที่มีคำหยาบเยอะที่สุดในชีวิต
ครับ
โอเคนะ
ขออภัยถ้าไม่ค่อยสุภาพนะครับ
โอเค อ่ะพร้อมยัง
พร้อมครับ
Let's do it, let's go.